อ่ะโอเคครับวันนี้ก็กราบสวัสดีแล้วนะครับเพื่อนๆก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง ART KUNYUNG นะครับวันนี้นะครับ ผมได้ทำการนะครับสั่งนี่เดี๋ยว ผมได้ทำการสั่งสติกเกอร์มาแล้วนะครับนี่ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ใส่แล้วมันจะเป็นยังไง เพราะว่ารถผมนะครับหลังจากทำสีใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้มีสติกเกอร์แปะเลยนะครับนี่ เดี๋ยวถ่ายก่อนแปะให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ สั่งสติกเกอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นลายตรงรุ่นนะครับแต่ว่าจะเป็นสีเขียวนะ เดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆได้ดูก่อน
A few moments later.
อ่ะ ก็ตรงนี้จะแปะคำว่าเคลือบเงาแท้ไว้นะครับ ก็ไม่รู้มา ยี่ห้อ น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า KER ก็ไม่แน่ใจนะไม่ใช่สายสติกเกอร์นะครับก็ ข้อมูลก็ไม่รู้เหมือนกันว่า สติกเกอร์ร้านไหน ใช้แล้วทนใช้แล้วดีอะไรเงี้ยไปนานๆแล้วไม่ลอกอะไรเงี้ยอันนี้ไม่มีข้อมูลเลยนะก็ ในส่วน สติกเกอร์ที่ผมสั่งมานะครับก็สั่งมาจาก Shopee อีกเช่นเคยนะครับก็ ธรรมดาครับ เขา <laughs> เรียกอะไรแต่งรถสไตล์วัยรุ่น Shopee นะนี่ เดี๋ยวถ่ายรายละเอียดให้เพื่อนได้ดูกันชัดๆก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ในส่วนของรถผมก็ยังไม่มีลายเลยก็ทำการสั่งมาแล้วเดี๋ยวจะ มาทำการแปะแล้วก็รีวิวให้เพื่อนได้ดูนะ ว่าแปะไปแล้วเนี่ยมันโอเคหรือเปล่ามันสวยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าพอผมแปะมาแล้วไม่รู้จะลิเกป่ะนะเพื่อนก็เดี๋ยวต้อง มาคอยดูกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปตัดไปดูตอน แปะเลยแล้วกันนะครับ สูงไปเปล่าวะ เพื่อนๆก็ เวลาจะแปะนะก็น้ำซันไลนะครับน้ำผสมซันไลก็ ฉีดไปไม่ต้องกลัวว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องกลัวว่าไอตัวกาวของสติกเกอร์ มันจะ เขาเรียกอะไรมันจะ ไม่ติดอะนะไม่ต้องกลัวว่าสติกเกอร์มันจะไม่ติดนะครับเพื่อนพอน้ำมันแห้งไปเนี่ยน้ำผสมซันไลมันแห้งไปเดี๋ยวมันก็ติดของมันเองนะไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนพยายามฉีดเยอะๆไว้เลยมันจะ ได้ปรับระยะของสติกเกอร์ที่เราแปะ ได้นะครับ เนาะอันนี้ผมก็ไม่มีความรู้เนี่ยไม่ ไปดูในอะไรเขาเรียกไปดูใน YouTube มาวิธีเขาแปะน่าจะประมาณนี้เพื่อน ไปจำเขามาเหมือนกันนะ เอาเชีย
A few moments later.
โอเคครับก็ตอนนี้ทำการติดสติกเกอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นไงฝีมือการติดเดี๋ยว ถ่ายให้ดูใกล้ๆ นี่เป็นไงนี่ไงสุดยอดไหมเพื่อน ดูนะ มันสวยไหมมันลงตัวไหมหรือว่ามันเยอะไปหรือว่ามันลิเกก็ฝากเพื่อนนะครับคอมเมนต์ มาบอกกันบ้างนะครับก็ จากสายตาผมนะผมก็มองว่ามันโอเคนะเพื่อนเนื่องจากมันเขาเรียกว่าสีเขียวมันตัดกับสีเทาดีนะ ผมก็คิดว่าน่าจะสวยอยู่ ในมุมมองผมว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าไม่รู้มุมมองเพื่อนๆเป็นไงก็ฝากคอมเมนต์มาถาม ฝากคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับโอเค ด้านหน้า ถ่ายอันนี้ก่อนนะอันนี้ก็เหมือนกับยังไม่แห้งนะครับ ก็ยังมีเหมือนกับน้ำยาซันไลนะที่ ฉีดไปก่อนนะก่อนแปะนะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไงก็ ฝากกดติดตามนะครับแล้วกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ